ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ด่วนพบเขมรเพิ่มทหารและอาวุธบุกตรึงชายแดนหลายจุด ขณะที่ทัพไทยเสริมนักรบ งัดโดรนโจมตีทิ้งระเบิด ใช้เซ็นเซอร์ชี้เป้า จากกรณีกองทัพบกคัมพูเมนแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา ได้มีการอ้างถึงเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายทหารไทยมีการนำกลุ่มนักปั่นจักรยานไทย หนึ่งร้อยห้าสิบ คน เข้าไปในบริเวณวัดตาเมือนธม โดยที่ไม่ได้มีการแจ้งให้กับชาวกัมพูชาได้รับทราบ ทำให้กองทัพบกของเขมรมีการออกมาตอบโต้นั้น ทั้งนี้ค่ะในเพจ Facebook ของทีมโฆษกกองทัพบกไทย ก็ได้มีการโพสต์แบนเนอร์พร้อมกับคำชี้แจงถึงกรณีดังกล่าวว่า วันนี้ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกได้มีการชี้แจงกรณีสถานการณ์ชายแดนไทยและกัมพูชา จากการที่กระทรวงกลาโหมกัมพูชามีการออกแถลงการแสดงความกังวล กรณีเจ้าหน้าที่ทหารไทยนำคณะปั่นจักรยานเข้าเยี่ยมชมบริเวณปราสาทตาเมืองทม อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ก่อนเวลาเปิดทำการ โดยมีการอ้างว่าไม่ได้รับการแจ้งล่วงหน้านั้น จากการตรวจสอบข้อเท็จจริงกับหน่วยทหารที่รับผิดชอบพื้นที่พบว่ากิจกรรมดังกล่าวเป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสุรินทร์จัดโดยสำนักการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด ซึ่งในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีคณะนักปั่นจักรยานประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ได้มีการออกเดินทางจากตำบลบักได อำเภอพนมดงรัก มุ่งหน้าสู่บริเวณปราสาทตาเมืองทม และมีการแวะเยี่ยมชมสถานที่ในช่วงเวลาดังกล่าว ซึ่งก็เป็นไปตามแผนกิจกรรมที่ได้วางไว้ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ซึ่งก็เป็นวันก่อนหน้ากิจกรรมได้มีการประสานล่วงหน้า โดยชุดประสานงานปราสาทตาเมืองทมของฝ่ายไทย ไปยังชุดประสานงานของฝ่ายกัมพูชาแล้วว่าจะมีกิจกรรมปั่นจักรยานเข้ามาในช่วงเช้า ซึ่งในระหว่างการจัดกิจกรรมฝ่ายกัมพูชาได้มีการส่งเจ้าหน้าที่ชุดประสานงานเข้ามาสังเกตการณ์ที่บริเวณปราสาทตามปกติ และเมื่อเสร็จสิ้นการเยี่ยมชมบริเวณปราสาทตามเมืองทมแล้ว คณะนักปั่นได้มีการเดินทางต่อไปยังปราสาทตาควายตามกำหนดการ และตลอดระยะเวลาดังกล่าวไม่ปรากฏว่าฝ่ายกัมพูชามีการคัดค้านหรือแสดงความไม่พอใจแต่อย่างใด โฆษกกองทัพบกได้มีการย้ำว่าปราสาทตาเมืองทมตั้งอยู่ในเขตราชอาณาจักรไทย และกรณีดังกล่าวได้มีการประสานงานของเจ้าหน้าที่ตามขั้นตอน และไม่มีการละเมิดข้อตกลงใดๆ พร้อมกับมีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจเกิดจากความคลาดเคลื่อนในการสื่อสารภายในระหว่างหน่วยงานทหารของกัมพูชากับรัฐบาลกลางของตนเองจนนำไปสู่ความเข้าใจคลาดเคลื่อนในเหตุการณ์นี้ ในส่วนของประเด็นการปิดจุดผ่อนปรนทางการค้า ช่องสายตะกู โฆษกกองทัพบกได้มีการชี้แจงว่า เป็นมาตรการที่หน่วยทหารในพื้นที่ได้พิจารณาอย่างรอบคอบแล้วว่ามีความจำเป็นจะต้องดำเนินการโดยอาศัยการประเมินภาพรวมของสถานการณ์ด้านความมั่นคงในพื้นที่รวมถึงยังคงพบท่าทีของทหารฝ่ายกัมพูชาในการเพิ่มกำลังทหารและยุทโธปกรณ์บริเวณแนวชายแดนหลายจุดซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่โดยรอบทางนี้มาตรการดังกล่าวเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลและสอดคล้องกับแนวทางการดำเนินงานของศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งก็เป็นกลไกความร่วมมือหลักของฝ่ายไทยในการบริหารจัดการสถานการณ์ชายแดนอย่างรอบด้านและมีเอกภาพล่าสุดค่ะในวันเดียวกันกองทัพบกได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความถึงการเตรียมความพร้อมปกป้องอธิปไตยด้วยว่า New Generation Warrior Gen สาม พัฒนากำลังพล พัฒนานวัตกรรม เรียนรู้จากบทเรียนรอบด้าน อัปขีดความสามารถในการพัฒนาชุดปฏิบัติการอากาศยานไร้คนขับทางยุทธวิธี ควบคู่กับการบำรุงรักษา เพื่อให้ตอบสนองต่อภัยคุกคามรูปแบบใหม่ที่เปลี่ยนไป เป็นหลักประกันในการปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่ชายแดนแม่ฮ่องสอนและตากอย่างไรก็ตามค่ะทีมข่าว The Critic ได้มีการตรวจสอบถึงมาตรการการเตรียมความพร้อมดังกล่าวก็พบว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใน Facebook ของกองกำลังนเรศวรได้มีการโพสต์เผยแพร่เหตุการณ์ดังกล่าวว่าพัฒนา New Generation Warrior ส่งเสริมการใช้โดรนยุทธวิธี กองกำลังนเรศวรโดยหน่วยเฉพาะกิจราชมนูได้มีการเปิดหลักสูตรการใช้อากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนทางยุทธวิธีรุ่นที่ สาม ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้รับการสนับสนุนจากพลตรีไมตรีชูปรีชา ผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวร ที่ก็มุ่งมั่นค่ะในการผลิต New Generation Warrior และการพัฒนานวัตกรรมเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงาน ในหลักสูตรนี้ค่ะพันเอกณัฐกรเรืองติ๊บผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจราชมนูได้มีการถ่ายทอดองค์ความรู้และบทเรียนสำคัญจากการรบโดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของโดรนโจมตีทิ้งระเบิดและภัยคุกคามรูปแบบใหม่เพื่อให้กำลังพลสามารถพัฒนาการใช้อากาศยานไร้คนขับให้ตอบสนองต่อสถานการณ์และยังฝึกฝนทักษะการซ่อมบำรุงโดรนอย่างลึกซึ้งเพื่อให้สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องและทันท่วงทีนอกจากนี้การอบรมค่ะยังได้มีการฝึกทักษะชุดปฏิบัติการโดรนโจมตีทิ้งระเบิดรวมกับระบบการตรวจการสนามรบด้วยโดรนและเซ็นเซอร์ชี้เป้าณสนามฝึกยิงปืนทราบระยะมณฑลทหารบกที่ สามหนึ่งศูนย์ ซึ่งก็เป็นการสาธิตให้เห็นถึงศักยภาพและความแม่นยำของระบบยุทโธปกรณ์ในการปฏิบัติภารกิจทางยุทธวิธีกองกำลังนเรศวรยังคงมุ่งมั่นพัฒนาศักยภาพกำลังพลให้สอดคล้องกับภัยคุกคามเพื่อดำรงไว้ซึ่งความสงบเรียบร้อยในพื้นที่แนวชายแดนจังหวัดแม่ฮ่องสอนและจังหวัดตากต่อไป
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ